ค่ะวันนี้จะพามาชมสวนแต่อันนี้เป็นโซนของป่านะคะ วันนี้จะพามาดูว่าในป่ามีเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเดินตามมานะคะ เอ๊ะ อันนี้เห็ด อ้ามลองซูมเห็ดดูแต่ว่าจะยังไม่เก็บนะคะ แล้วก็เดินมาทางนี้ค่ะลูก เอาแค่อยู่กระเป๋ามาคืนดีค่ะ โอ้ย อ้าว โอ้ยเห็ดใหญ่มากโอ้ย อ้ามมาลองมาซูมใกล้ๆดูลูก เก็บเลย อุ้ยเห็ดค่ะอุ้ยเห็ดใหญ่ <laughs> อุ้ยโตๆด้วยอุ้ย นี่สวย อ๋อ นี่นะคะ นี่เห็ดในสวนนะคะเขาเรียก เห็ดไม่แน่ใจว่าเรียกเห็ดอะไรแต่ว่าน่าจะกินได้ เอากลับบ้านดีกว่า แล้วก็ ลองซูมมุมป่าทั้งหมดนะคะ เนี่ยจะมีเป็นป่าเห็ดทั้งหมดนะคะเป็นป่าธรรมชาติแต่ ซื้อไว้แล้วก็ล้อมรั้วไว้ ล้อมรั้วไว้แล้วก็ ในนี้จะมีเห็ดเต็มไปหมดนะคะ จะมีพวกเห็ดโคนเห็ดเห็ดทุกอย่างเลยค่ะก็เลยต้อง อนุรักษ์ไว้ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนของสวนอีกทีด้านนู้นนะคะ ก็อันนี้ต้นตะลิงปิงนะคะที่จะที่ใส่ปุ๋ยไบโอซอยแล้วก็จะลงพวกชะอมอีก ร้อยกว่าต้น อ่า ผักที่สวนสวยเพราะว่าปุ๋ยไบโอซอยนะคะอันนี้ปุ๋ยจะสวยใส่แล้ว พืชผักสวยค่ะแล้วก็ ดินไม่เสียแล้วก็เป็นธรรมชาติอันนี้เป็นออร์แกนิกนะคะปุ๋ยออร์แกนิก ปุ๋ยไบโอซอยนะคะให้ทุกคนซื้อใช้ได้ค่ะ หลังจากเดือนหนึ่งนะคะพอดีใส่ปุ๋ยไบโอซอยไป แล้วก็ชะอมสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวจะพาดูชะอมเนี่ยค่ะหลังจากหนึ่งเดือน หลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้ว พ่อโรยเยอะไหม
โอ้สอนสอน
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวจะตอนเย็นจะให้ดูอีกทีว่าจะปลูกชะอมเพิ่มนะคะ ปลูกชะอมเพิ่ม นี่นะคะต้องต้องใช้ปุ๋ยไบโอซอยใส่แล้วก็ดินไม่เสียแล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ ผักก็สวยด้วยค่ะ อันนี้กำลังปลูกต้นชะอมนะคะ
ครับ
ปลูกร้อยต้น
ตัวนี้ไม่มีรูปเลย
จะได้เป็นเป็นป่าชะอมเลย เดินผ่านมาเลยลูก เด็กๆก็รู้จักปุ๋ยไบโอซอยแล้วนะคะ ช่วยกันใส่ปุ๋ย อ่า ได้ปุ๋ยมาเนี่ย เอาเอาปุ๋ยไบโอซอยเนี่ยใส่อันไหนให้ยาย Lek บ้าง
อันนี้ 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 อันนี้ค่ะ
อ๋อ ใส่แล้วสวยนะคะ ต้นไม้จะได้สวย ต้องใส่ปุ๋ยไบโอซอยนะคะ ทำนิ้วโป้งด้วย ใช้แล้วดี ดินดินไม่เสียเลยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ดินไม่เสียเลย <laughs> ไปดูต้นมะลินะคะ น่าจะออกลูกแล้ว เนี่ยต้นมะลินะคะ ลูกมะลิ โอ้ลูกใหญ่มากเลยลูก ซูมไปตรงต้นมะลิก็ได้ไอ้ลูกมะลิก็ได้ลูก เต็มไปหมดเลยค่ะตอนนี้ อุ้ยอ้ามเอาฟางนี้ยิ่งสวยลูก
ตัวนี้ออกก่อนเพื่อนเลยตัวนี้
นี่ ต้นมะลิเนี่ยนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ลูกก็ทานได้ สมัยก่อน อันนี้ต้องพูดถึงว่าสมัยเสด็จพ่อรอห้านะคะ จะใช้ไม้มะลิเนี่ยเป็นหมอน หมอนรองทางรถไฟนะคะ แต่เป็นไม้มงคล เป็นไม้เนื้อแข็งเหมือนไม้พยุงค่ะ